ดูการใช้หวีใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ยกลอย เล็มปลายผม ทำช้าๆนะครับ จะได้ นะฮะง้างออกมาสังเกตว่าปลายหวีเราจะง้างออกมา แล้วก็ไถ นะครับ มันก็จะดู สม่ำเสมอดูกลมกลืนนะครับ ไม่เป็นคลื่น นะครับ ดูเท่าๆกัน เราต้องการสั้นมาก เราก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการให้มันขาวหรือว่าสั้นจนเกินไปนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการประมาณนี้เราก็พอแล้วก็จบงานได้
Mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Mama, gonna be alright. Dry those eyes.
สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องนักเรียนช่างตัดผม นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ วิธีการใช้หวีนะครับ การ control หวี นะครับ ว่าเราจะตัดยังไงไม่ให้ขาวนะครับ ถ้าเราต้องการสั้นเราทำยังไงนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ ดูแล้วก็นำไปเป็นแนวทางในการตัดผม นะครับ นะฮะถ้าเราไม่ต้องการให้มันสั้นมากนะครับ ใช้หวียกขึ้นนะครับ ตักขึ้นมาแล้วก็ ดันหวีออกมาให้ปลายผมมันพ้นออกมานิดนึง แล้วเราค่อยไล่ปลายผมนะครับ แต่ถ้าเราต้องการให้มันสั้น ตักขึ้นไปลึกๆ ให้หวี นะครับ กดให้หวีมัน ติดกับหนังศีรษะ หรือว่าศีรษะลูกค้าเลยก็ได้นะครับ หรือว่าให้ผมมันล้นออกมาเยอะหน่อยนะครับ เพื่อเราต้องการตัดให้มันสั้น นะครับ นะฮะไม่สั้นนะครับ ไถ เห็นไหมครับ มันก็จะกินแค่ปลายผมที่มัน ล้นหวีออกมา ค่อยๆไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตได้ว่าผมจะไม่กดหวีนะครับ จะเป็นการยกลอย แล้วก็เล็มที่ปลายผม ทำเป็นแถวๆนะครับ มันก็จะเท่ากัน มันก็จะเสมอกัน เนี่ยด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ เป็นการไล่ที่ปลายผมอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันขาวหรือว่าสั้นนะครับ เพราะว่าเจอลูกค้าบางท่านนะครับ มีความต้องการที่ แตกต่างกันนะครับ อย่างเราไม่ต้องการให้ผมที่ มันดูขาวเกินไปหรือว่าดูสั้นเกินไป เราก็สามารถใช้วิธีนี้นะครับ เป็นการยกหวีนะครับ ยกหวีเล็มปลายผม ส่วนด้านบนนะครับ เราต้องการไล่ความ ความยาวออกนะครับ ให้มันดูสั้นลง เราก็ยกลอยๆก็ได้นะครับเนี่ยฮะยกลอยแล้วก็เล็มที่ปลายผม ทำให้ดูแบบช้าๆนะครับเนี่ยง้างออกมานะครับเล็มที่ปลายผม ง้างออกมานะครับ มันก็จะ ค่อยๆสั้นลงนะครับค่อยๆเก็บค่อยๆแต่งไป ทำให้ดูแบบช้าๆนะครับน้องๆจะได้เอาไปฝึกแล้วก็ไปทำเป็นแนวทางได้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ ใช้หวีนะครับการ control หวีไม่ให้มันดูสั้นไม่ให้มันดูขาวจนเกินไปนะครับส่วนการตัดยังไงให้มันดูสั้นให้มันดูขาวดูเนียนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับตรงขมับด้านซ้ายนะครับ อันนี้เรามาดูด้านข้างกันนะครับว่าเราต้องการให้มันสั้นหรือว่าให้มันขาวนะครับวิธีการกดหวีนะครับทำยังไงนะครับลองติดตามชมนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผม ยกหวีมา มากนะครับเรากดไปเลยแล้วก็ง้างหวีมา ให้มัน ชิดกับคอ ศีรษะลูกค้าไปเลยนะครับให้มันติดกับศีรษะเพื่อที่เราจะได้ตัดออกเยอะๆนะครับมันจะได้ดูสั้นดูขาว ง้างออกมาด้วยนะครับหวี การที่เราง้างหวีออกมานะครับมันจะทำให้ ช่วงบนนะครับมันไม่ได้สูงขึ้นไปนะครับเราต้องการตรงจรตรงขมับให้มันขาวให้มันนวลนะครับเราก็กดเฉพาะตรงจรนะครับกดตรงจรแล้วง้างออกมานะครับส่วนข้างบนมันก็จะกินมันก็จะดู slope ขึ้นดูไม่สั้นนะครับดูเรามาดูการใช้หวีเล็กกันนะครับกดแล้วฮะกดให้แนบง้างหวีออกมาใช้มุมปัตเตอร์เลียนไถ นะฮะกดให้แนบง้างหวีออกมา ถ้าเราไม่ง้างหวีออกมานะครับโอกาสที่มันจะแหว่งก็สูง นะครับเราต้องง้างปลายหวีนะครับง้างปลายหวีออกมาแล้วก็ไถ ทำให้ดูช้าๆ ส่วนที่เราไม่ต้องการให้สั้นก็ยกหวี นะครับยกแล้วก็เล็มปลายผม เห็นไหมครับตรงจอหรือตรงขมับ นะครับมันก็จะดูสั้นดูขาวนะครับส่วนด้านบนมันก็จะดู slope ขึ้นดูไล่ขึ้นนะครับมันก็จะไม่ดูสั้นมากเพราะว่าการที่เราง้างหวีมานะครับแต่ละแถวแต่ละครั้งนะครับ ไล่จนกว่ามันจะนวลนะครับหรือว่าเนียนนะครับให้มันดูนวลดูเนียนดูสวยงาม ส่วนด้านบนนะครับเราจะใช้หวีใหญ่ก็ได้นะครับเพราะว่าป้องกันการตกหวีนะครับเวลาเราทำงานมันจะได้ ปลอดภัยนะครับจะได้ไม่แหว่งนะครับ ข้างบนเราไม่ต้องให้มันสั้นยกลอยเล็มปลายผมง้างหวีออกด้วยนะครับ นะฮะ มันก็จะดู slope ขึ้นเนี่ยค่อยๆเล็มค่อยๆแต่งไปอย่างเงี้ยไม่ต้องไปกดนะครับถ้าเรา ไม่ต้องการให้มันสั้นเราไม่ต้องไปกดหวีให้มันติดกับศีรษะลูกค้านะครับเราแค่ยกลอยๆแล้วก็เล็มปลายผม นะฮะ ลองนำไปเป็นแนวทางในการฝึกกันนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผม ส่วนไหนที่เราไม่ต้องการสั้นเห็นไหมครับผมจะใช้หวียกขึ้นมาแล้วก็เล็มแค่ปลายผม ด้านบนก็ เล็มเหมือนกันนะครับเป็นการลบขอบ เนี่ย นะถ้าเรามีแบตเตอรี่ตัวเล็กนะเราจะทำงานได้ง่ายนะครับและคล่องกว่าตัวใหญ่นะครับเพราะว่ามันไม่ไปเกะกะกับหูลูกค้าเท่าไหร่นะครับเราก็เอาตัวเล็กมาเก็บ ง้างออกมานะครับต้องการให้มันนวลกว่านี้เราก็ง้างออกมาปลายหวีต้องกดนะครับปลายหวีเรากดไปด้วยง้างหวีออกมาด้วยแล้วก็ตรง ปลายหวีง้างออกมาเพื่อไม่ให้มันตกหวี นะฮะเห็นไหมง้างออกมาไถ ขอบผมก็เก็บให้มันสั้นลง ขอบผมที่มันดูหนาดู เป็นขอบเกินไปแล้วก็ลด ให้มันดูนวลดูเนียนนะครับ แล้วก็กันให้เป็นขอบ นะฮะ ก็แต่งใหม่ถ้าเวลาเรากันแล้วถ้าดูแล้วมันดู เป็นขอบเกินไปเราก็มาลบใหม่นะครับ ทำให้มันดูเนียนดูนวลที่สุดนะครับก่อนที่เราจะจบงาน ตรงบริเวณตีนผมนะครับเราต้องการให้มันขาวหรือให้มันสั้น ใช้หวีกดง้างออกมานะฮะ นะการใช้หวีเล็กกับหวีใหญ่ก็ไม่ต่างกันนะครับสำหรับ การ control หรือว่าการบังคับหวีว่าเราจะกินมากกินน้อยก็เหมือนกันนะครับต้องการที่ตรงไหนให้มันสั้นก็กดแล้วก็ง้างออกมานะครับตรงไหนที่เราไม่ต้องการสั้นยกลอยนะฮะ ยกลอยแล้วก็เล็มปลายผม นะฮะ ถ้าเรากลัวตกหวีใช้ด้านห่างก็ได้นะครับด้านหนาเนี่ยฮะ มันก็จะ save ตัวเองได้นะครับไม่ต้องกลัวมันจะตกหวีหรือจะใช้หวีใหญ่ก็ได้นะครับ ตรงไหนต้องการสั้นกด ง้างออกมานิดนึงนะครับ ไล่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับของช่างแต่ละคนนะครับก็อยากจะแบ่งปันนะครับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับลองนำไปเป็นแนวทางกัน นะครับ ดูการใช้หวีใหญ่อีกรอบหนึ่งนะครับ ยกลอย เล็มปลายผม ทำช้าๆนะครับจะได้ นะฮะง้างออกมาสังเกตว่าปลายหวีเราจะง้างออกมา แล้วก็ไถ นะครับมันก็จะดู สม่ำเสมอดูกลมกลืนนะครับไม่เป็นคลื่น นะครับดูเท่าๆกันเราต้องการสั้นมากเราก็ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้มันขาวหรือว่าสั้นจนเกินไปนะครับถ้าลูกค้าต้องการประมาณนี้เราก็พอแล้วก็จบงานได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของลูกค้าด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ทำให้ดูสั้นๆดูเทคนิคการใช้หวีแบบง่ายๆนะครับสไตล์ช่างดิษฐ์ยังไงดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่างดิษฐ์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ